สวัสดีค่ะ episode นี้นะคะ หวานขอพาทุกท่านมารู้จักกับท่านแม่ของฉีเฟิงเหนียนนะคะ ชายาอ๋องแห่งเป่ยเหลียง ชื่อว่าอูซูค่ะ นักแสดงที่มารับบทนี้ก็คือคุณตงเจียนะคะ อูซูเนี่ยนางได้รับการยกย่องให้เป็นยอดอัจฉริยะกระบี่ หญิงคนแรกของใต้หล้านะคะ สาขากระบี่ค่ะ มีสาวใช้ที่สนิทนะคะ ชื่อว่าเจ้าอี้ไท ท่านพ่อของนางก็คือเหลียนฮวานะคะ ฉายาคือเกราะกระบี่สู่เซิงค่ะ เพื่อที่นางจะได้อยู่ครองคู่กับฉีเซียวนะคะ นางก็ได้ทำลายกฎของสุสานกระบี่ตระกูลอูค่ะอย่างเด็ดเดี่ยวเลยนะคะ ซึ่งการกระทำนี้ก็สร้างความโกรธแค้นให้กับคนในสุสานกระบี่เป็นอย่างมากค่ะ จนนำมาสู่การพยายามตามสังหารฉีเฟิงเหนียนนะคะ โดยคนที่เป็นเซียนกระบี่อัจฉริยะตระกูลอูคนปัจจุบันค่ะ ชื่อว่าอูหลิวติ้ง กระบี่มังกรนะคะ แห่งเหลียงของอูซู่เนี่ยเป็นกระบี่ประจำตัวของแม่ของฉีเฟิงเหนียนค่ะ แล้วก็ถูกผนึกไว้ที่ภูเขาชิงเฉิงนะคะ พวกเราเห็นในละครละ ทีเนี้ย ท่านแม่นะคะของฉีเฟิงเหนียนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับกลองนะคะมังกรศึกในตำนานค่ะ ที่หากกลองนี้ถูกตีนะคะ ก็จะส่งเสียงดังออกมาเหมือนฟ้าคำราม ฟ้าร้องดังไปทั่วใต้หล้าเลยนะคะ ก็คือลั่นทีหนึ่งใต้หล้าสั่นสะเทือน แล้วก็เหมือนกับโลกเกิดการเคลื่อนที่ขนาดนั้นเลยค่ะ <laughs> บรรยายไว้เวอร์นะคะ อูซูนะคะยังได้รับการยกย่องว่ามีความดีความเมตตาดั่งดุจดั่งเป็นเจ้าแม่กวนอิมกันเลยทีเดียวค่ะ รูปปั้นที่บูชานางนะคะ เป็นรูปพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวนั่นเอง แล้วก็นางได้ทิ้งทหารเดนตายนะคะ ไว้ให้อยู่ช่วยฉีเฟิงเหนียน2คนค่ะ คนหนึ่งก็คือหงสู่นะคะ แต่คนที่2เนี่ยไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนในนิยายต้นฉบับค่ะ ท่านผู้อ่านต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะคะ นี้ท่านนะคะ ท่านแม่ของฉีเฟิงเหนียนเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกลอบทำร้ายจากคนตระกูลเจ้าของราชวงศ์หลี่หยางค่ะทำให้ฉีเซียวนะคะ ที่ไม่แก้แค้นตั้งแต่แรกเพราะเกรงประชาชนจะเดือดร้อนเนี่ยก็ได้วางแผนกลยุทธ์ค่ะ ปูทางให้ฉีเฟิงเหนียนลูกชายเนี่ยได้ขึ้นไปครองบัลลังก์นะคะ แทนราชวงศ์หลี่หยางในอนาคตกันเลยทีเดียว episode ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับลูกๆของฉีเซียวแล้วก็ อูซูกันค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ